สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ อยากจะมาฝึกพูดสักนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ชีวิตคือ is am are แล้วกันเนาะ เพื่อนๆสบายดีไหมคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะ เพื่อนๆสบายดีเราก็ยินดีด้วยนะ แต่สำหรับใครที่มีทุกข์เรามาขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชีวิตคือ is am are มันเป็นอยู่คือนะคะ บางทีพระเจ้าเขาก็ทดสอบให้ ชีวิตเป็นแบบนู้น ชีวิตเป็นแบบนี้ ชีวิตมีคู่ ชีวิตต้องอยู่โดดเดี่ยว ชีวิตต้องขาดเงิน ชีวิตต้องขาดสุข ชีวิตต้องมีทุกข์นะคะ ทุกอย่างมันเป็น พระเจ้าเขาทดสอบชีวิตเรานะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะ ถ้าเราผ่านมันไปได้นะ มันจะดีมากเลยนะคะ สิ่งที่ผ่านได้คือเราต้องอดทนค่ะ อดทนเพื่อให้มันก้าวผ่านไปได้ดีนะคะ อดทนคืออะไรหนึ่งเก็บไว้ในใจค่ะ อย่าระบาย อย่าคิด อย่าเล่า การที่เราเก็บอะไรไว้ในสมองคนเดียวมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ มันเหมือนเราไม่ได้ ไป เอามันออกมาคุกุ่นให้ใครได้ฟังอีกอะค่ะ มันจะสงบภายในสมองเราเรียบร้อยเลยนะคะ สมมุติว่าเรามีเรื่องทุกข์หรือเรามีเรื่องแค้นอะไรกับใครนะคะ ถ้าเราไปเล่าให้เพื่อนฟังอีกคนนึง เรารู้สึกว่ามันจะกลับมาอีกนะคะ กลับมาในความคิดของเราแทนที่มันจะสงบ ไปแล้วหรือว่า มันนิ่งไปแล้วแต่เราไป ไปนำมันมาอีกนะคะมันเหมือนยิ่งมาก่อมันอีก สิ่งที่ดีที่สุดคือ ให้มันอยู่ไปนิ่งๆนะคะ นิ่งไปในสมองเราแต่ถามว่าตัวเราจะ ทำยังไงต่อไปได้คือหนึ่งบทสวดมนต์นี้ไม่ต้องขาดเลยนะคะบทสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องสวดในที่นอนหรือหน้าหิ้งพระมีเวลาสวดตอนไหนเราก็สวดสงบจิตสงบใจได้ตอนไหนเราก็สวดนะคะ อย่างเช่นเรานะเรา สวดตอนขับรถทุกวันเลยค่ะ บทอิติปิโสนะเราไม่เคยขาดเลยนะ ก็มีอีกหลายบทนะที่เราท่อง เพราะเราชอบอะเราไม่เคยบังคับตัวเองว่าจะต้องไปนั่งหน้าพระ หรือสวดมนต์ก่อนนอนนะเราทุกวันนี้เรา เกือบ10 ปีแล้วค่ะเราจับรถได้บทสวดมนต์นั้นก็ขึ้นในสมองเราเลยนะ เราก็ท่องมาเรื่อยๆ ถึงแยกตรงไหนบทสวดมนต์มันก็จบตามบทเลยนะ ทีนี้เราจะมาคุยสำหรับเพื่อนๆที่มีทุกข์นะ ทนไปอีกหน่อยนะ21 วันทุกข์ทุกอย่างมันจะหายนะถ้าเรามีความทุกข์ ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะฝ่าจะผ่านทุกข์ได้ค่อนข้างจะหนัก แต่อย่าอยู่ในจุดเดิมๆนะคะสำหรับใครมีทุกข์นะ พยายามเปลี่ยนหยินหยางให้กับตัวเองนะไปเติมพลังข้างนอกบ้างอะไรบ้าง เวลามันมีทุกข์นะมันหนักมากมันคิดอะไรไม่ออก ถ้าเราไม่ไปพบเพื่อนบ้าง ไปพบเพื่อนดีๆนะให้เพื่อนไม่ต้องการปลอบใจกันนะคะแค่ได้ไปคุยอะไรกันบ้าง เราจะมีความสุขเองนะคะแล้วเราจะลืมในสิ่งต่างๆได้แล้วเราก็จะไปเห็นอะไรภายนอกนะคะการที่เปลี่ยนหยินหยางคือ ไปตามนอกสถานที่บ้างอะไรบ้างนะ ถ้านั่งอยู่กับจุดเดิมมันจะทุกข์นะคะ ทุกคนมันมีทุกข์เท่ากันหมดค่ะเพราะพระเจ้าเขาสร้างชีวิตคนมาแล้วนะเพียงแต่เวลาเราทุกข์เราอย่าไปหาอะไรมา บำบัดในชีวิตของเรานะ เราพยายามก้าวผ่านมันไปให้ได้ อยู่นิ่งๆแล้วก็ออกไปเดินออกไปช็อปหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือขณะที่เราทุกข์ถ้าเรา กินอาหารได้เราก็กินทดแทนไปเลยค่ะกินให้มันเยอะๆ เดี๋ยวมันก็หายนะผ่านไป21วันรับรองหายแน่นอนค่ะความทุกข์ สำหรับคนที่อยู่คนเดียวคิดว่าตัวเองไม่มีคู่หรืออะไรนะ เราก็มีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรมาเลี้ยงแทนชีวิตคู่นั้นได้นะแต่ต้องหาสัตว์เลี้ยงที่มีค่าใช้จ่ายไม่แพงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายทางหมอมันจะแพงนะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะ หาสัตว์เลี้ยงหรือหาตุ๊กตาอะไรเป็นเพื่อนก็ได้นะ ถ้ามีเป็นเพื่อนตุ๊กตาเราก็ถักเสื้อให้ตุ๊กตาใส่ได้นะเราก็ไม่ทุกข์แล้วเราก็มีเพื่อนเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีชีวิตนะ เราก็ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายค่ะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายแค่การถัก ไปซื้อใหม่มาถักให้ตุ๊กตาใส่แค่นั้นก็มีความสุขนะ แล้วยังไงดีล่ะบำบัดสำหรับคนอยู่คนเดียว ถ้าสมมุติว่า เราอยู่คนเดียวเราคิดว่าเฮ้ยเราเหงาเราเปล่าเปลี่ยวอะไรงั้นจริงๆไม่ใช่นะการอยู่คนเดียวคือการไม่มีกรรม การไม่มีกรรมรอบๆตัวค่ะ การที่ชีวิตเรามีคู่เราก็เหมือนมีกรรมอยู่ในตัวนะ เราต้องชดใช้กรรมซึ่งกันและกันจนฝ่าจะหมดกรรมซึ่งกันและกันนะ คน ที่ไม่มีคู่อย่าอิจฉาคนที่มีคู่นะเพราะคนที่มีคู่เขาก็อิจฉาคนที่ไม่มีคู่เหมือนกัน ซึ่งมนุษย์เกิดมาก็ต่างคนต่างใช้กรรมต่างวาระนะคะ บางที เราไม่ได้ใช้กรรม กับลูกของเราเองเราอาจจะไปใช้กรรมในจุดอื่นบางทีเราไม่ได้ใช้กรรมกับคู่กรรมคู่สมรสของเราเราอาจจะไปใช้กรรมในจุดอื่นคือมันมีหลายๆจุดที่พระเจ้าเขาทดแทนมานะ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่สมดุลก็คือเป็นอยู่คือ เป็นเราก็เป็นให้มีความสุขนะ อยู่เราพยายามจัดสรรชีวิตให้ตัวเองมีความสุข ความสุขความทุกข์นะมันอยู่กับเราไม่ได้นานมันจะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสุขเข้ามาเดี๋ยวทุกข์เข้ามา เพราะฉะนั้น ทุกคนได้รับเหมือนกันหมดค่ะจะไปได้รับตอนช่วงไหนของชีวิตเท่านั้นเอง ถ้าเกิดมาเรารับทุกข์เร็ว เราก็จะหมดทุกข์เร็วเราก็จะเดินแต่ไปหาความสุขเท่านั้นนะ แต่มันก็มีสลับบ้างในความทุกข์ความสุข เราอย่าดูถูกคน เรามีเมตตาให้กับคนเรามีเมตตาให้กับสัตว์นะ ถึงเวลาเราตกต่ำเราก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครสนใจเราไม่มีใครเหลียวมองเราไม่มีใครช่วยเหลือเรานะ เราอย่าน้อยเนื้อต่ำใจ อย่าเหยียดหยามคนอื่นนะ มีเมตตากับคนอื่นให้ตลอดช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ความสุขเหล่านั้นนะพระเจ้าเขาประทานพรมาทางอ้อมเองค่ะ เขาไม่จำเป็นต้องได้รับจากคนที่ เราไม่ได้รับ ผลตอบแทนจากคนที่ให้เราโดยตรงนะ เชื่อสิพระเจ้าอ่ะเขาให้เราทางอ้อม ขอให้คุณมีเมตตา อย่ามีคำพูดที่เจ็บๆให้กับ คนนะ ถ้าเราโกรธแค้นใคร เคืองแค้นใคร เราจะไม่ใช้คำพูดที่มันเจ็บๆไปแทงใจคน เพราะว่าคำพูดที่เจ็บๆนั้นน่ะ มันยิ่งกว่ามีดคมๆที่ไปทิ่ม แทงใจเขานะ มันไม่มีวันลืม เพราะฉะนั้น คำพูดที่เจ็บๆกับคนในคนที่เราไม่ชอบหรือคนที่เราเกลียดนะ เราต้องเก็บไว้คนเดียว เก็บไว้คนเดียวไม่ใช่สิ่งทุกข์อย่างที่บอกในต้นคลิปแล้วนะคะ การเก็บอะไรไว้คนเดียวไม่ใช่สิ่งที่ทุกข์ เพียงแต่เราไม่ระบาย เรามองโลกให้มองให้ผ่านๆน่ะ เราจะไม่เก็บมาแค้นอะไรมากมายค่ะ แล้วก็พยายามให้อภัยเขาเยอะๆ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะหายไปเองจากชีวิตนะคะ วันนี้อยากพูดให้เพื่อนๆได้ฟังสำเนียงของเรานะคะไอ้สำเนียงของเรามันไม่เพราะเลยอ่ะเพื่อนๆ เราก็อยากพูด เรามีความสุขในช่วงนี้ของชีวิตนะคะ เรามาทำคลิปวิดีโอ เรารู้สึกว่าความสุขของเราคือดวงตาค่ะ เรามีรอยยิ้มเมื่อก่อน เราทำงานเยอะเนาะชีวิตเรายังไม่ว่าง ลูกเรายังเรียนไม่จบ แล้วก็ยังคิดอะไรหลายๆอย่าง ลูกเรายังไม่มีงานทำ ตอนนี้ลูกเราช่วยเหลือตัวเองได้ชีวิตมันเหมือนมันมีความสุขมากนะคะ เมื่อก่อนทุกข์มากทุกที่เราไม่อยากเล่าเลย เพราะเล่าไปมันก็จะไปรื้อฟื้นในความทุกข์ขึ้นมา วันนี้เรามีความสุขแล้วเราไม่อยากเล่า แต่เราอยากแชร์ประสบการณ์ว่าความทุกข์มันอยู่กับเราไม่นาน ถ้าเรารู้จักคิดนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุข ไปกับเราด้วยนะคะ มีความสุขไปกับวิดีโอทุกวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามวิดีโอของเรานะคะ เราหัดทำโอ้ยเรามีความสุขมากค่ะ ไม่เชื่อดูดวงตาสิคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพสวยๆต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปเรานะคะ ขอบคุณในการติดตามรับชม ขอบคุณในการกดติดตาม ขอบคุณในการกดไลค์ให้เรานะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ พาไปชมภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสียงการพูดของเรา พอฟังได้หรือเปล่าคะ กับการที่เราจะพากย์วิดีโออาหารวิดีโอการท่องเที่ยวนะคะ ติชมมาใต้คลิป ช่วยบอกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ